สุขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
พบพ้อกับสาวแพงเช่นเก่าเช่นเคยเนาะแล้วกับป้าเมา มื้อนี้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้คอยลงคลิป เพราะว่าเขาเมืองไปหาซื้อของเนาะ ของมาขายหั้นแหละเพราะว่ามื้อวานนี้เป็นมื้อบุญของกสิเบิดเนี่ยเนาะแล้วก็ไปซื้อของมา แต่บ่ได้ถ่ายเนาะตอนซื้อ
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เจอกันทั้งวันเหงามากเลยค่ะ
เหงาเหรอ บ่แม่นเจ้าเมาเจ้ายังเมาบ่เอ่ย
วันนี้ไม่ได้ออกคลิปเหงาจริงๆค่ะ
บ่แม่นเจ้ายังเมาเต้นบ่
อาณาพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่คือสิได้ยินแต่เสียงป้าเมาเนาะลงใส่บาตร สบายดีเด้อทุกหมองทุกบอน
ป้าเมาบอกว่าบ่ได้เห็นกันเบิดมื้อเพิ่นเหงาเพิ่นว่า คือสิอยากออกคลิปแบบว่า เอา24ชั่วโมงแล้วนะพี่น้อง
โอ้ยจะแพงบ่ปานนันดอก
จะทอดปลานั่นได้ก็คือเห็นไหมหมออันนี้ ฮะ
ไม่ก็สร้างใส่อันไหนไม่ไหม้ก็กิน
พี่น้องจักสิว่าแนวใดนะเนาะ
ข้างนี้มันไหม้กระทะมันบาง
ทำไมบ่เปลี่ยนกระทะ
ไม่มันจะเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาขึ้นแล้ว
เอาจักตอนอันนี้นะ
ตอนเดียวแต่มันขาด
โอ้ยทอดตอนเดียวมันสิอิ่มเด้ป้าเมา
พอ
พี่น้องซื้อส้มปลามาทอด ป้าเมาเอ้ยน้ำเจ้าโพดเลยได้
ประหยัด
พี่น้องมื้อนี้ก็สิ เป็นทอดปลา แล้วก็ลวกผักกาดซ้อมแล้วก็สิกินกับแจ่วน้ำผักเด้อพี่น้อง
มันคือเข้ากันเนาะ
ข้าวด้วยอุตส่าห์ซื้อผักมากินกับ
ผักกินกับผัก
ข้าวหั่นแหละเอามาพริกคูลง
เหรอ
ป้าเมาได้นอนอยู่มื้อนี้
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนอีก
ว่าสินอนเขามาเอิ้น
ลูกค้ามาหลายบ่
ที่ลูกค้ายังนั่งสนีป่า
<laughs>
เพิ่มกำลังเสือก
เขากำลังซื้อเอา
มาเอิ้นได้ยินแต่ในหูพี่น้องเอ้ยแว่วๆอยู่ ได้ยินแต่ในหูโทรเขาอีกโอ้ย เลยบ่ได้รับได้นอนซ้ำว่าสิพักผ่อนจักชั่วโมงหนึ่งมันปวดหัวมัน ป้าเมาปวดหัวเพราะว่า พักผ่อนบ่เพียงพอปานใดมันติดต่อต่อเนื่องกันเนาะ
สาวแพงชวนเพิ่นไปปักซองนำพี่น้องไปเดินตลาดเพิ่นว่าโอ้ยบ่ไปดอกเจ็บหัวเพิ่นสินอน
บ่ไหวบ่ไหว
มาแล้วบ่ฮอดบ่ได้นอน
บ่ได้นอนซ้ำ ทำนี่ก็พอแล้ว ไปกินมื้อใหม่เนาะพี่น้องยอมกิน ป้าเธอก็สิว่ายอมกินมาซะ
เจ้าล้างอยู่บ่เอ่ย
ล้าง
เขาเจ้าบอกว่าสิทอดปลาต้องให้ล้างก่อน
ล้างแล้ว อันนี้ก็พ่อเนาะสะแพง นี่
แซ่บอยู่เนาะ
อ้าโทษจออยู่ไหน
ออกเค็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นบ่ล้างแห้งสิเข้มจี๊ดเลย เข้มปีเลยแหละ ป้าเมาทอดให้กินตอนเดียวซะมันหักแตกออกมันเป็นสองตอน
บ่ทอดหลายพี่น้องเอ้ยป้าเมาอยากอัน พักผ่อนเลย กินกินนอนบ่ต้องกินหลายแห่งก็อ้วนนะ เบิ่งลวกผักอันสิเอาสูตรอันพ่อใหญ่ไล่มาใส่ก่อน ใส่เกลือลงจักหน่อยแล้วกับ ผงนัวแซ่บ
เพิ่นสิเอาสูตรพอไปพี่น้องเอาสูตรพอหนุ่ม <laughs> พ่อก็ไล่พ่อนะมีพรแท้พอหนุ่ม
มีสามห่อได้
สามพ่อเด้อพี่น้อง สาวแพงกับป้าเหมากับนี่แหละอ้ายเอื้อน้องนี่แหละมีสามพ่อแล้วมีห้าหกแม่พุ่นละอ้า หลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ หักพันได้คือบ่เห็นมีคนงามบ่
สามพ่อสามแม่ก็พ่อเลยบ่คือหกดอก ถ้าแพงเจ้าจะกิโลหลาย
<laughs>
จะกิโลละ
ก็สามพ่อก็หกแม่บ่แม่นติ
สามพ่อกับสามแม่เนาะพี่น้องก็หกแม่
เบิดแล้วเจ้านับเบิ่งเด้อ คันบ่แม่นความสาวแพงโลด
ไอ้สิไปนับไปโลโลเล่นะพี่น้องก็นับแต่พวน มีความสัมพันธ์ดีงามต่อกันแต่ว่าโลโลเล่เล่ก็สิไปนับแต่
<laughs>
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
หักพอได้พ่อก็คือบ่เห็นมีผู้งามเนาะซุมเฮานี่โอ้เอาแนวบ่งามไปเลย
อืม
เอาเสื้อเอาแนวบ่งามนะพี่น้องเนาะ
อย่าอย่าอย่า กูห้ามลูก
สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งแต่ปลาเมาก้อยแจ่วน้ำผักให้เบิ่งเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ
อ่ะเป็นตาแสบเป็นลูกผัก
ให้แซ่บก็กินได้
เพราะเฮาอิ่มได้มัน
ปลาเมาหิวข้าวแห้งพี่น้องถ้าสาวแพงบ่มาจากเถื่อซะ
นั่งท่าน ดังไฟแล้วก็ปิ้งทั้งกินปู้ค่ะค่ะ
ปิ้งเหียดกินกับแจ่วมะกอกบ่หรือตำบักถั่ว
กิน ปิ้งเขียดกับ
นี่พี่น้อง นี่แหละน้ำผักพี่น้องพี่น้องก็ว่ามันเป็นอะไรน้ำผักนี่เนาะ
เปิดทำไมมาเคาะใช่ไหม
ทั้งเนื้อมีเนาะ
ประเทศไทยเพิ่นว่า FC ทางเหนือเพิ่นว่าเพิ่นว่ามีทางเหนือสาวแพงเพิ่นว่ามีอยู่ทางเหนือ แต่ภาคอีสานบ่มีเพิ่นว่า
ว่าสิ
อยู่ภาคอีสานบ่มีมีแต่ทางเหนือ
ทั้งเนื้อบ่เห็น แนวนั้นบ่
แม่น
นึกว่าอีสานมีแม่
พระเจ้าบ่ฮู้เลยว่ามันเป็นอะไรสาวแพงน้ำผัก
ไอ้นอกตัวน้อยคือบ่มีบ่
นี่พี่น้อง น้ำผัก
จะคือขี่คุ้ยเนาะพี่น้อง
แม่นอันนี้คือผักกาดเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ผักกาดแก่ตัวมันเป็นดอกเหลืองๆเด้อพี่น้องเขาเจ้าก็สิมาต้ม
สิแซ่บแท้
มาเคี่ยวจนแบบว่า
เคี่ยวจนได้น้ำนี่แหละ
จนได้แบบนี้แหละเป็นตอนเอเละเอเลอะแนวนี้แหละ รสชาติมันก็สิแบบ
หอมหอม
มันบ่ค่อยมีรสชาติแต่มันสิหอมเลยขมหน่อยหนึ่งเนาะ
หอม หอมหัวผัก หอมหอมกลิ่นผัก
ออกขมๆหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่ขมนะเฮ้ย
แซ่บบ่
แซ่บหอมหอย
หอมไม่หอย
หอมหอยหอย มักพริกผงมักพริกผง ใส่พริกผงจักหน่อย ความนัวพอดีแหละเพิ่นปรุงมา
ปรุงมาแล้ววะหอมเขาจะเอาใส่หัวข่าอยู่
ใส่เขาใส่แต่ต้มแต่แป้ง
อันนี้บ้านน้ำผักบ้านละหาพี่น้อง จักมื้อสิไปเบิ่งน้ำผักบ้านนาพองอยู่แล้ว
สาวแพงสิไปได้บ่ทองกุ้ง
จังว่าสิให้ป้าเมาเด้อพี่น้องคันมีอันคันแบบว่า
ไปบ่
ถูกส่วงข้าวต้มหั้นนะ
ไปได้อยู่ดอกบ่ได้ลงน้ำคลอง คันลง
เอาใส่อีกแจวนะเอื้อย
คันลงน้ำคลอง
ได้เจ้าคือเอา บ่วงไปจกอ่ะ
ลุยเลยแล้วเนาะสิยากหยัง บ่วงตักอันนี้ อ่ะพอเลยบ่เฮ็ดเผ็ดแห้งเนาะ อร่อย โอ้ยเผ็ดเลย
เผ็ดแล้วบ่
มามามาสิเล่มมาในถุงนี่
อืม
เสียดายจัง เฮ็ดบ่เป็นได้ปลาเหมานี่แม่ใหญ่เฮ็ดเป็นแม่ย่าน่ะเฮ็ดเป็น
แม่ย่าเฮาเฮ็ดเป็นเนาะ
เป็น
แม่ป้าว่าก็เฮ็ดเป็นได้
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นน่ะมาแฮงดีแล้วมาเฮ็ดใกล้ๆแน่ว่าอยากเบิ่งสูตรเด้ FC เพิ่นอยากเบิ่งว่า
ยังนางเกลือหรือยัง
แป้งนัว
ยังไง
เอามาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเย็นข้าวแลงนำกันเนาะมื้อนี้ มีลวกผักจ้ำแจ่วนี่เนาะ
กินข้าวเย็นบ่
อ่ะ
ข้าวเย็นอีหลี
ป้าเหมาเป็นมือกล้อง
สิบ่ตกบ่นี่
เย็นจนบ่รู้สึกว่ามีความอุ่น
มาแต่ปักซ่องปักซ่องหิวข้าวหิวน้ำ
ไปจนค่ำจนมืด
สบายดีพี่น้อง
จนค่ำจนมืดจึงได้มาพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง เขาเมือง
สบายดีค่ะ
สบายดีจ้า
ยัง
ตุ๋นไข่
ตุนไข่ ดักโซเห็ด ไปสิปอนลูกบ่นะ คนกับเท่านี้บ่คนนะ
ให้กลับกินแล้วแล้วขึ้นนอนแล้ว ปลาเมาก็กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
คุยเกี่ยวน้ำพัก
ปลาเมาที่บรรยากาศดีเลยผู้เดียวพี่น้องเอ้ยดังไฟ ดังไฟแล้วก็ปูสาดนั่งกับขี้ดินกินเลยข้างกองไฟมันหนาว ปิ้งเขียด
เป็นบรรยากาศดี
ปิ้งเขียดผักฮอนแห้แล้วก็ส้มผัก บุ้ยคักอีหลีเราแจ่วมะกอก หอมๆพี่น้องเอ้ยหากบ่ได้ให้พี่น้องเห็นซ้ำ
แซ่บ
สำเหล่านี่ก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สำป้าเมาเล่าให้ฟังก็แซ่บแล้ว ส้มผักกาดอ่อนๆ แล้วก็ปิ้งเขียดเหลืองแอมแต้ม
อยาก
อยากได้ส้มผักกาด
ผัดกิน กินบรรยากาศดีอีกได้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ดังไฟขึ้นลุก
เอามาแต่ใช้ส้มผักกาดคือบ่แบ่งมากิน
ไม่แม่น้องจ้าเลยแบ่งให้
โอ้
มันมีน้อย มันบ่หลาย สาวแพงเอ้ย ข่อยนวลผู้เดียวเบิด โอ้ย คือบรรยากาศดีแท้เด้ ให้พี่น้องเห็นเนี่ย
เนาะ คันบ่เนาะ ใหญ่เลย
ไปซื้อเอานำอาเถอะ
ว่ามันใหญ่แล้ว มันจิ้มๆ นะ เราจะไปทอดนะ
ละ อีหลาอย่าเปิดเสียงเด้อ ไปเล่นการ์ตูนน่ะ
เอาอย่ามา ข้าแต่ท้อง
กินข้าวสามคนเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นก็ไปทำบุญไปโมบุญบ้านพี่น้องเพิ่นมื้อนี้เลย ก็เลยบ่ได้เข้าคลิปเลยมื้อนี้ แตกไปคนละทีป สาวแพงเข้าไปในเมือง เพราะว่าไปโมบุญอยู่บ้านญาติเพิ่นเนาะ ป้าเมาน่ะอยู่เฮือน ว่าสินอนพักผ่อนเลยบ่ได้พักได้ผ่อนไปซัง พอดีสำไก่ถึกภาคงกๆ เงกๆ พี่น้องเอ้ย พักผ่อนบ่อิ่ม คนนอนหลายพี่น้องเอ้ย ผัดหิวนอน นอนบ่อิ่ม บ่เต็มอิ่มเนาะ มันสะสมกัน มันก็เลยเจ็บหัว สะลือสะลืมอยู่ เป็นไงพี่น้อง เมื่อคืนนี่ได้ชมบรรยากาศป้าเมาฟ้อน
คักดีเนาะ
สาวแพงกับฟ้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันติดตามตอนอันน่ะซ้ำ เอาสองคลิปแล้วฟ้าวขึ้นมาปะน้องบูมขายของ มันเป็นเทศกาล มันเป็นงานเนี่ยเนาะ ย่านฮักษาของบ่กุ้ม เลยฟ้าวถ่ายแล้วก็ฟ้าวขึ้นมา เอาอีหลามานอนพร้อม ป๊าป๊า โอ้ย <laughs> จักเขาเว้าหยังมึงดูพี่น้อง โอ้ย โดย โอ้ย หลานสาว อีหลาแพงป้าเมานำ แพงป้าป๊า แพงแม่นำ
ก็ปิดคลิปเลยล่ะ
โอ้ย กินบ่เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง กินแหลบๆ ลาบๆ โอ้ย กินข้าวก็บ่แซ่บบ่ ป้าเมาน่ะใส่ซางบึ้ม
ๆ เป็นไงบ่อยเด้อ เป็นแซ่บ
เนาะ แม่น ลวกผักกาดซ้อมนะอ่อนๆ แซ่บแท้ได้ฮะ
เขาเจ้าเอาขี้หมูหว่านจ้ะ
เฮาซิมมึงเลย
ผักกาดซ้อมขี้หมูพี่น้อง
โอ้ เขาเอาฝุ่น ขี้หมูก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย กะห้ำนี่แหละ
รู้ว่าหางก่อน
มีแต่ห้ำกากขี้หมู
แม่ค้าแล้วว่ะ ผักกาดซ้อมขี้หมูแล้ว
งามอีหลีอ่อนๆ ผักกาดบ้านเฮา
บ่แม่นปุ๋ยเด้อเรา
ปุ๋ยคอก
มื้ออื่นติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามชมตลอดมา ขอบคุณทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจเรื่อยมา วิวก็ดีอยู่พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ เพราะว่าชวนไปวัดได้นี่ เพิ่นทัก เพิ่นแชทมาบอก ฟังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ติดตามชมเด้อว่าสิไป พากันไปทางใดมื้ออื่นนี่
พาไปนอกเที่ยวนอกบ้านนะบ่
สิได้ออกนอกบ้านก็บ่จัก
ทำบุญนอกบ้าน
จังว่าจักสิไปฮอดไสพี่น้องเอ้ย เขยใหม่เพิ่นห้าว เพิ่นอยากไป
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
มีแต่ผู้หน้าค่ำๆ มองๆ พี่น้องเอ้ย มาเมื่อย มาแต่ในเมืองเมื่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ